หาได้แต่หายากรถครอบครัวสุดประหยัดมีที่ไหนฟรี warranty ซ่อมศูนย์ สอง ปีเต็ม คุ้มที่สุดแล้วฟรีด หนึ่งจุดห้า เอส อี ปี สองพันสิบสอง ที่ Admire ท็อปสุดประตูสไลด์ไฟฟ้า นั่งสบายขึ้นลงสะดวก มาพร้อมสีขาว White Orchid Pearl รับกันกับภายในสีเบจได้อย่างลงตัวเลยค่ะ เสริมหล่อด้วยแม็ก บี บี เอส พร้อมยางใหม่ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ถือว่าวิ่งน้อยนะคะ ตกปีละ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตรเองค่ะ รถปี สิบสอง แต่สภาพยังสวยกริบ คอนโซลหน้าพวงมาลัยไม่มีแตก เบาะหนังทั้งด้านหน้าและด้านหลังอยู่ในสภาพดีไม่มีช้ำและไม่มีรอยขาดเลยค่ะ เดินทางกับครอบครัวก็ไม่ต้องกลัวเบื่อ เพราะมีจอ Pioneer ทั้งด้านหน้าและด้านหลังที่สามารถรับชม ดี วี ดี ได้ สิ่งที่ทำให้ฟีดคันนี้แตกต่างจากรถครอบครัวรุ่นอื่นนั่นก็คือมีช่องทางเดินตรงกลางนะคะ ที่สามารถหยิบของหรือเปลี่ยนที่นั่งก็ทำได้อย่างใจเลยค่ะ คุ้มสุดตัวทัวร์ได้ยกบ้านในราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ดาวน้อยเริ่ม หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ สนใจโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด หรือจะทักมาคุยที่ ไลน์ แอท admirecar นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ชุดแต่ง Exclusive รอบคัน วิ่งน้อย ห้าหมื่น โลแท้ แมทลงตัวด้วยล้อ เอ็ม จี ดับเบิลยู ในราคาเพียง สี่แสนสามหมื่นแปดพัน ฟรีดาวน์ค่ะ วีออที่ไม่ธรรมดาเพราะเป็นรุ่น Exclusive หายากมีไม่กี่คันในตลาด มาพร้อมสี White Pearl สวยซะเหลือเกินค่ะ รถเจ้าของลำดับเดียววิ่งน้อย ห้าหมื่น โลแท้ แถมฟรี warranty ซ่อมศูนย์ หนึ่ง ปีเต็มๆ กับ Vios หนึ่งจุดห้า Duo Exclusive ปี สองพันสิบหก คันนี้เลยค่ะ คันนี้เป็นโฉมใหม่นะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ เกียร์ เจ็ด สปีด แถมยังรองรับพลังงานทางเลือก อี แปดห้า อัตราการบริโภคน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าประหยัดมากๆเลยค่ะ สะดุดสายตาด้วยชุดแต่งรอบคันเฉพาะรุ่น Exclusive นะคะ และยังมาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้ามือจับประตูและฝากระโปรงแบบโครเมียมค่ะ มาในส่วนของระบบไฟนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้า ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างพร้อมระบบปรับและพับไฟฟ้าค่ะ ในส่วนด้านท้ายสวยๆที่มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม แบบ แอล อี ดี นะคะ และเสริมหล่อด้วยล้อแม็ก เอ็ม จี ดับเบิลยู ขอบ สิบห้า ที่มาพร้อมยางปี สิบแปด ทั้ง สี่ เส้นเลยค่ะ เข้ามาด้านในกันนะคะ ตกแต่งด้วยโทนสีดำ คอนโซลหน้าและแผงประตูตกแต่งด้วยลายไฮโดรกราฟิกสีเทา ดูกลมกลืนอย่างลงตัวเลยค่ะ พวงมาลัยและหัวเกียร์หุ้มด้วยหนังตกแต่งแบบ piano black ค่ะ ฝั่งของ Entertainment มาด้วยหน้าจอทัชสกรีน เจ็ด นิ้ว รองรับ T-Connect และยังสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ รับโทรศัพท์และฟังเพลงผ่าน YouTube ได้นะคะ และนั่งสบายด้วยเบาะหนังแท้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง สภาพสวยผ่านการใช้งานน้อยไม่มีรอยแตกขาดค่ะ เพิ่มความปลอดภัยด้วยกล้องถอย กล้องบันทึกหน้ารถ และระบบ ที อาร์ ซี ป้องกันล้อหมุนฟรี สวยและยังมาพร้อมระบบความปลอดภัยแบบนี้ น่าใช้สุดๆเลยล่ะค่ะ ครบครันแบบนี้พร้อมแพ็กเกจออกรถสุดพรีเมียมในราคาเพียง สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ หากคุณลูกค้าสนใจโทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด หรือจะทักมาคุยที่ ไลน์ แอท admirecar นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า วี iVTEC Hatchback ปี สองพันเก้า ค่ะ เก็บความเรียบร้อยเก็บสีมาให้แล้วนะคะ กับรถปี สองพันเก้า ที่คุณลูกค้าพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ แถมฟรี warranty สอง ปีเต็มๆนะคะ ที่ศูนย์ Honda เลย กับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เบนซินเกียร์ออโต้คันนี้ ราคาสุดประหยัดนะคะ ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ หกพัน นิดๆ คันนี้ห้ามพลาดเลย เครดิตดีนะคะ ดาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่ร้อย กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ตกเฉลี่ยปีละวิ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าโลเท่านั้นเอง ถือว่าเป็นรถใช้งานน้อยจริงๆนะคะ เครื่องเสียงนะคะ ที่เล่นได้ทั้ง ซี ดี เอ็ม พี สาม ช่องต่อ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ด้วย เกียร์ก็เป็นแบบ ห้า สปีดนะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ ด้านในเป็นโทนสีดำนะคะ ให้อารมณ์เท่ๆเลย แล้วแจ๊สเนี่ยไม่ต้องบอกเลยนะคะว่า พื้นที่การเก็บของของเขาหรือแม้กระทั่ง ที่นั่งของผู้นั่งโดยสารเนี่ยกว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของเบาะด้านท้ายสภาพยังดีมากๆค่ะ แล้วก็พับได้นะคะแบบ สี่สิบหกสิบ ด้วย พับได้ราบพอมองเข้าไปนะคะ พื้นที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้น จบแล้วที่ Admire นะคะ ในราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม กับสภาพนางฟ้าแบบนี้นะคะ คิดว่าหาที่ไหนได้อีก สามแสนสามหมื่นเก้าพัน สวยแบบนี้คู่มือการใช้กุญแจสำรอง book service ก็ครบ เข้าศูนย์ทุกระยะไม่เคยขาดสักช่องเดียว ให้ดูห้องเครื่องค่ะสำหรับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เบนซินนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยอัตราการกินน้ำมันสิ้นเปลืองของเขาอยู่ที่ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร การรับประกันโครงสร้างตัวถังเดิมๆของเรานะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำและไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไม่กรองไมล์ด้วย นี่นะคะ เป็นรายการที่คุ้มครอง เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากจริงๆ สองปีหรือ สองหมื่น โลให้ไปเลยค่ะคุณผู้ชม ราคานี้กับแพ็กเกจแบบนี้หาได้ยากแล้วนะคะ